อ่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้กันไหมคะ เวลาเจอใครสักคนที่แบบ โอ้โห ดูดี โปรไฟล์เลิศ ดูสมบูรณ์แบบมากๆเลย แต่อืมแต่ลึกๆในใจเรากลับรู้สึกแปลกๆ ตะขิดตะขวงใจบอกไม่ถูก เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่
ครับผม เป็นความรู้สึกที่เจอบ่อยเหมือนกันนะ
ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ เป็นแนวคิดทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากๆของคาร์ล ยุง สัญญาณอันตรายในตัวคนเนี่ย จริง ๆ อาจจะไม่ใช่ความร้ายกาจที่เห็นกันตรง
อือหือ น่าสนใจครับ แล้วมันคืออะไรล่ะครับ ถ้าใช่ไม่ใช่ความร้ายกาจที่เห็นเห็นกัน
ๆ เขาบอกว่ามันคือการที่คนคนนั้นปฏิเสธด้านมืดในตัวเอง แบบสิ้นเชิงเลยนะคะ
อ๋อ การปฏิเสธด้านมืด
ก่อนจะไปลึกกว่านั้นอาจจะต้องปูพื้นเรื่องโครงสร้างจิตใจตามแนวคิดของยุงนิดนึงไหมคะ คือเขามองว่าจิตใจเรามีส่วนที่แสดงออกให้คนเห็นที่เรียกว่า persona หรือหน้ากาก
ครับ อันนั้นคือภาพที่เราอยากให้คนอื่นเห็น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นจิตใต้สำนึกที่เราไม่ค่อยรู้ตัว ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่เก็บสิ่งที่เราซ่อนไว้ รวมถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าเงาหรือ shadow
ครับผม ซึ่งคำว่าเงาหรือ shadow เนี่ย เอ่อ ต้องขยายนิดนึงว่าไม่ได้แปลว่ามันต้องเป็นสิ่งชั่วร้ายเลวทรามเสมอไปนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันคือคุณลักษณะ สัญชาตญาณหรืออารมณ์ ที่เราอาจจะเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆว่า เอ้ย มันไม่ดี สังคมไม่ชอบ หรือมันขัดกับภาพลักษณ์คนดีที่เราอยากเป็น
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ก็อย่างเช่นความโกรธ ความอิจฉา ความกลัว หรือแม้แต่ความคิดสร้างสรรค์บางอย่างที่มันดูแบบ ไม่เข้าพวกอะครับ เราก็เลยกดมันไว้ ไม่แสดงออก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือกดเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก
ใช่ครับ แต่การกดไว้นี่แหละ คือมันไม่ได้หายไปไหนนะ มันแค่ซุ่มรออยู่ข้างใน แล้วก็คอยส่งอิทธิพล หรือหาทางเล็ดลอดออกมาเงียบ
ที่ว่ากดเก็บเงาไว้นี่แล้วยุงมองว่าเอ่อผลกระทบที่มันอันตรายจริง ๆ มันคืออะไรคะ มันเหมือนยิ่งหนียิ่งตามหรือเปล่าคะ
ๆ ถูกต้องเลยครับ ประเด็นคือยุงเตือนว่า ยิ่งเราปฏิเสธเงาของตัวเองมากเท่าไหร่เนี่ย เจ้าเงาตัวนี้มันจะยิ่งสะสมพลังมากขึ้นเรื่อยๆ
โห
และมีแนวโน้มจะรั่วไหลออกมาในรูปแบบที่มันซับซ้อนกว่าเดิม ควบคุมยากกว่าเดิม อย่างเช่น การโยนความผิดให้คนอื่น
อ๋อ ที่เรียกว่า projection หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ การฉายภาพ คือเราไม่ยอมรับความรู้สึกแย่ๆ หรือข้อบกพร่องในตัวเอง ก็เลยไปเห็นมันชัดมากในตัวคนอื่นแทน เคยไหมครับ แบบหงุดหงิดกับความไม่เป็นระเบียบของเพื่อนร่วมงานมากๆ แต่จริง ๆ ลึกๆ เราเองนั่นแหละ ที่กำลังต่อสู้กับความเป๊ะของตัวเองอยู่
อือหือเห็นภาพเลยค่ะ
หรือบางทีมันก็ออกมาในรูปของการพยายามควบคุม บงการคนอื่น หรือค่อยๆทำลายขอบเขตความสัมพันธ์แบบเนียนๆ โดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้เรื่องเลยก็ได้นะครับ
จริง ๆ มีคำพูดหนึ่งของยุงที่ทรงพลังมากเลยนะคะ เขาบอกประมาณว่า ตราบใดที่คุณยังไม่ทำให้จิตใต้สำนึกกลายเป็นจิตสำนึก มันจะควบคุมชีวิตคุณ แล้วคุณจะเรียกมันว่าโชคชะตา
โอ้โห ใช่เลยครับ อันนี้คมมาก มันเหมือนกับว่าพอเราไม่ยอมมองไม่ยอมรับด้านมืดตัวเองเนี่ยแหละ มันก็เลยเข้ามาคุมเกมชีวิตเราแบบไม่รู้ตัว
แล้วสรุปว่าสัญญาณที่อันตรายที่สุดจริง ๆ ตามที่แหล่งข้อมูลนี้ว่าไว้ คืออะไรคะ
ตรงนี้แหละครับคือจุดสำคัญเลย คือสัญญาณที่ยุงมองว่าอันตรายที่สุดเนี่ย มันไม่ใช่คนที่มีด้านมืด หรือคนที่เคยทำผิดพลาดนะ เพราะอันนั้นมันเอ่อเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เรา
อ้าวไม่ใช่หรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่คือคนที่เชื่อมั่นมาก ๆ เชื่อแบบสุดจิตสุดใจเลย ว่าตัวเองเนี่ยดีงาม บริสุทธิ์ผุดพอง ไม่มีทางทำอะไรผิด หรือไม่มีแรงจูงใจแย่ๆแฝงอยู่เลยแม้แต่น้อย
โห คนแบบนี้เหรอคะที่อันตราย
ครับ คนกลุ่มนี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าความบอดทางใจนะครับ คือเหมือนมองไม่เห็นแรงจูงใจลึกๆ หรือด้านมืดของตัวเองเลย ปิดหูปิดตาตัวเองสนิท
หมายความว่าเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่โอเค แต่กลับหาเหตุผลสวยๆ มาอธิบายการกระทำของตัวเองได้เสมอ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ อาจจะอ้างว่าที่ควบคุมแฟนก็เพราะห่วงใย หรือที่พูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่น ก็เพราะเป็นคนตรงๆ ซื่อสัตย์จริงใจอะไรแบบนี้
อืม
การที่ไม่ยอมรับเลยว่าตัวเองก็มีศักยภาพที่จะทำเรื่องไม่ดีได้เหมือนกันนี่แหละครับ ที่มันอันตราย เพราะมันทำให้เอ่อกลไกการยับยั้งชั่งใจจากข้างในตัวมันหายไป
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ คือถ้าไม่เชื่อว่าตัวเองมีด้านมืด ก็เหมือนไม่มีเบรกในตัวเองคอยเตือนเวลาจะทำอะไรไม่ดี
ใช่ครับ ใช่เลย ถ้าเปรียบเทียบกันนะ คนที่ยอมรับข้อบกพร่องหรือด้านมืดตัวเองได้บ้างเนี่ย มักจะมีความเอ่อความอ่อนน้อม รู้จักคิดทบทวนการกระทำตัวเอง พอทำผิดก็ยังพอจะรับผิดชอบได้แต่คนที่หลงอยู่ในภาพว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐศรีตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ
อาจจะสร้างความเสียหายให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัวเลย แล้วก็มักจะเก่งมากในการโทษคนอื่น โทษสถานการณ์ โทษทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวเอง
สรุปได้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วการที่เราเอ่อรู้ตัวหรือยอมรับว่าเราทุกคนมีเงา มีด้านมืดเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเป็นคนอันตราย
ไม่เลยครับ
แต่การปฏิเสธมันอย่างแข็งขัน และการเชื่อมั่นในความดีงามบริสุทธิ์ของตัวเองแบบสุดๆต่างหาก ที่เป็นสัญญาณที่น่ากังวลมากกว่าตามแนวคิดของยุง
ถูกต้องที่สุดครับผม
อืม น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้ลองลองใช้เวลาสักครู่ไหมคะ ลองสังเกตคนรอบๆตัว หรือหรือแม้กระทั่งสำรวจใจตัวเองก็ได้ค่ะว่า เราพอจะเห็นรูปแบบการปฏิเสธเงา หรือความเชื่อมั่นในความดีแบบสุดโต่งอย่างที่เราคุยกันนี้บ้างไหม ไม่ว่าจะในระดับเล็กๆ น้อยๆ หรือแบบชัดเจนเลย
ครับ แต่สิ่งสำคัญคือยุงไม่ได้แค่ชี้ให้เห็นอันตรายอย่างเดียวนะครับ เขาก็เสนอทางออกไว้ด้วย
อ๋อมีทางออกด้วย
ครับ เขามองว่าเป้าหมายคือการไปสู่ความสมบูรณ์องค์รวม หรือ wholeness ซึ่งมันไม่ใช่การกำจัดด้านมืดทิ้งไปนะ แต่คือการกล้าเผชิญหน้าทำความเข้าใจ แล้วก็ผนวกรวมมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา
ผนวกรวมหมายถึงยอมรับมัน
ใช่ครับ ยอมรับว่าเรามีทั้งส่วนที่ดีและไม่ดี มีทั้งความเข้มแข็งและอ่อนแอ มีทั้งด้านสว่างและด้านมืด นี่ต่างหากครับ คือหนทางสู่อิสรภาพและความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ไม่ใช่การพยายามปั้นหน้ากากให้ดูดีไร้ที่ติอย่างเดียว
โหลึกซึ้งมากค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าถ้าเราแต่ละคนเริ่มที่จะเอ่อรู้ทันเงาของตัวเอง แล้วก็อาจจะพอเข้าใจเงาในตัวคนอื่นมากขึ้น โดยที่ไม่ไปตัดสินเขานะคะ แต่พยายามเข้าใจที่มาที่ไปมุมมองที่เรามีต่อความสัมพันธ์ ความขัดแย้ง หรือการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปในทางไหนได้บ้างนะคะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยครับ